สวัสดีครับ วันนี้พี่มาโปรโมทเซิร์ฟ ใครคิดจะเข้ามาเล่นก็มาเล่นได้เลยนะครับ ไม่รู้เซิร์ฟเปิดยังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก พี่ขอมาโปรโมท พี่ชื่อแม็ก พี่ก็ไม่มีอะไรทำเลยโปรโมทแทน แทนเอฟมินใหญ่แทนทุกคนต่างๆ ใครคิดจะมาทำอะไรก็มาทำได้นะครับ วันแรกก็ต้องมาล็อก login ตรงป้ายนี้ แล้วแต่พวกน้องที่จะทำใส่รหัสก็ได้แล้วแต่ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เข้ามาวันแรกปั๊บ ก็ลงไปข้างล่างนี้ครับ ก็เซิร์ฟปรับปรุงอยู่ครับ ก็รอไปก่อนก็ได้นะครับ พวกของต่างๆยังไม่เสร็จ ก็ยังมายังไม่มีอะไรเลยครับ เซิร์ฟกำลังทำอยู่ ผมพวกน้องไม่มีอะไรทำก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็มีของดีๆทั้งนั้นครับ ก็มีของแจกฟรี ของต่างๆ ก็มาดูได้นะครับ มีหลายอย่างมาก แต่เซิร์ฟนี้ของไม่ตกนะครับ ก็มาตามสบายที่คุณจะมาเล่นนะครับ แล้วแต่คุณก็ได้ครับ ครับเซิร์ฟนี้ยังปรับปรุงอยู่ดูครับ แล้วแต่คุณที่จะเล่นนะครับ ก็เซิร์ฟทำใหม่อะไรใหม่ทุกอย่าง ผมคุณจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเอา ไอ พี เซิร์ฟไว้ใต้ล่างลิงก์นี้นะครับ ใครใครอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ พี่ก็พูดไม่เก่งหรอก อันนี้ก็คือที่ไปสร้างบ้านต่างๆ แล้วแต่คุณที่จะสร้างอะไรกันก็ได้ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ขอโปรโมทแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพวกน้องๆที่มารับชมเซิร์ฟนี้ แต่เซิร์ฟนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าคนยังน้อย พอคนเป็นยี่สิบคนเขาจะเพิ่มไปเรื่อยๆครับ เพิ่มคนไปเรื่อยจนกว่าเซิร์ฟเต็มอะไรนั้นไปครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอเลิกบทแค่นี้นะครับ บายครับ